เป็นปีก50เซนนะครับ <coughs> ร่องฝังทองเหลือง รางยาวอยู่135ชักระยะชักอยู่75ครับ ทิ้งปลายไว้เกือบ50นะฮะ จากตัวนี้มาหาตรงนี้อยู่ที่40 40 42แล้วก็ตรงปีกอีก5เซนอยู่ที่ประมาณ47 48ฮะ รางตัวนี้สามารถใส่ยางได้ถึง4เส้นฮะ ปีก รองรับยางได้4เส้น ตัวนี้ยังไม่ลงเงาอะฮะใครสนใจก็ทักมาครับ ตัวนี้ก็สามารถลงเงาแล้วก็ส่งได้เลยรางเป็นไม้ประดู่นะครับ ประดู่ฝังทองเหลืองอันนี้ดอก4มิล save กด save เป็นไม้ประดู่แกะ checker นะฮะท้ายนี้เป็นท้ายของช่างน้อยนะฮะ แกะ checker สวยงามครับ ตัวนี้จะเป็นงานคลองงานสะพานงานแม่น้ำได้หมดครับ ใส่ยางได้4เส้น ครอบไกเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนไกนี้เป็นไก save นก ยัดเข้า save กด save อันนี้ยังไม่ลงเงานะฮะ เพิ่งประกอบขึ้น ใครสนใจก็ทักมาครับตัวนี้ ยังไม่ได้ขัดลงเงานะฮะตัวนี้ก็จะเอาไว้แขวน เหมือนเรา มีที่แขวนไว้แล้วก็ เกาะได้เลยฮะพวกตะปูพวกอะไรพวกนี้ กันรางคด งอ ส่วนชุดท่อก็เป็นสแตนเลสนะฮะ จะเป็นแบบบิด ส่วน การใส่ยางก็ มัดปมสไลด์ลงหลุมได้เลย น้ำหนักตัวนี้ อยู่ที่3กิโลฮะตัวนี้ รางมันยาวหน่อย ยิงได้ทุก น่านน้ำจะเป็นคลองจะเป็นเขื่อนจะเป็น งานสะพานก็ได้ฮะรับยางได้3-4เส้นสบาย โอเคฮะ ฝากไว้ด้วยครับกับอุปกรณ์ของช่างระ ครับสวัสดีครับ